แล้วผมเล่นเดจินคาซามะไง
Welcome to the King of
ไอ้บ้าจริง
Tournament seven.
บาจิน
Jin
จินธรรมดาไม่ได้ด้วยต้องจินคาซามะ
ทำไมต้องกินกันซ้ำมา
เพราะว่าเกมมันพากอย่างนี้แล้วผมรู้สึกเกเรมากเลย
อี
<laughs> ชุนฮิน ครับเรียกว่าตัวอะไรนะตัวนี้
สุตัน
สุลต่าน สุลต่าน
ทำไมหน้ามันได้หรอก ทรงแขกเลยเนี่ยทรงเนี้ยแบบ
<laughs> ไอ้
แบบไอ้หนุ่มๆมาโรตีสักโรตีสักแผ่นไหมอ่ะ
ไอ้อย่างนี้เขาไม่เรียกสุลต่านเขาเรียกคนขายโรตี
มันก็สูตานนั่นแหละสูตานขายโรตีมีนะเว้ยรวยรวยจากการขายโรตีไง
ไม่ โอ้โห
ไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่เคยแล้วไม่อยากด้วย
งั้นก็ต้องเห็นปะ
โอ้โห
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโมงพี่หลุดเลย
อืมดูดเวลา อื
คือคือเองเอาพี่มากระทืบชัดๆเลย <laughs> จริงๆด้วยเองเอาพี่มากระทืบจริงๆด้วย
อ <laughs> โอ้ยโอ้ย มันแรงอ่ะมันแรงอ่ะเออ
อะไรหักอ่ะโอ้เฮ้ย
อะไรอะไรพูดอะไรนะ
นี่ไง
โอ้ยแล้วจะกดเตะซะต่อยโอ้ย
<laughs> ไม่ออกเร็วกว่าพี่หวะ
อะไรอะไรบ่นไร บ่นไร
จิกินขี้โกงไอ้สัส
พูดว่าว่ะ
ไอ้เหี้ยขี้โกงไอ้เหี้ยตัวมึงขี้โกงตัวมึงเร็วไอ้สัส ไอ้เหี้ย เฮ้ย
อะไรอะ
เนี่ยตัวมึงเร็วอ่ะ
อื
โอ้
มจะสามดาแล้วนะพี่
ชี เฮ้ยพี่พี่ลืมหมดเลย <laughs> พี่พี่ลืมหมดแล้วพี่ฝึกอะไรบ้าง
ไหนลืมไหนบอกปึกเหรอ ไหนบอกปึก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้
เอ้ยเออแล้วก็หลงเนี่ยเออ
อืมแล้วกูเตะแล้วกูเตะ แล้วเอ้ยเฮ้ยทำไมมันขัดไม่ได้อะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูขี้โกงหลด ยัดแม่ เหี้ย เปลี่ยนตัว ไอ้เหี้ยเปลี่ยนตัวเลยไม่ไม่ไอ้เหี้ยขี้โกงไอ้ขี้โกง
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยจินจินขี้โกง
เอ้ยพูดมากกว่า
แม่งวินหนึ่งอะตาชนะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
Jin Kazama.
เมื่อกูมากระทืบชัดๆเลยไอ้เกมเหี้ยนะ
อะไรไม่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  อะไรพี่พี่อย่าความจริงมาพูดไม่ใช่ไม่ใช่ความเท็จดิ
ฮับฟู่อะ
ครับฟู
เอ้ยไม่เอาดีกว่า
อะไรอะคิดอะไรอยู่
<laughs>
หัวรัง
เพื่อนรักเลยอะคนเนี้ย
แล้วตอนนั้นที่เราดูกันมันไม่ใช่เพื่อนรักกันนะ
แต่ทำไม ตั้งเลยวะ ก็ใช่อยู่นะ
นายสองคนเป็นเพื่อนกันเหรอ
ไม่อะเป็นแฟนชัวร์
ไม่ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแปลกๆ
หรือไม่ใช่เออ
Round
พี่คิดว่าใช่
Fight.
เล่นไงวะลืมแล้ว
อุ้ย เดี๋ยว โอ้โห
พี่ลืมหมดแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย
อ้าย
นี่ไงไอ้เหี้ยเตะเลย
อ้า
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย
อื ม
Round two. Fight.
ไม่ยอมไอ้สัตว์ไม่ยอมไม่ยอม
โอ้ย
ยกขาเลย นี่ไง
อืม มึงเอา เอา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 เฮ้ยอืม
เฮ้ยขวาก ไอ้เหี้ย จิบจิบว่ะน้องโอ้ยกูขอโทษได้ไหมอะ
อะไรอ่ะ
<laughs>
Round three. Fight.
ไอ้เหี้ยลูกเตะราชันว้าว
โอ้โห
เฮ้ย ก่อนกูโดนก่อนไอ้เหี้ยมันไม่โดนวะเฮ้ยกูตายได้นะจริงๆกูตายได้นะแต่กูยังไม่ตายไงไอ้เหี้ยกูไม่ตายกลัวกลัวมันบอก
พูดมากกว่าพี่
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมวะทำไมวะ
ไอ้นี่อยากลอง เอาไหนบอกว่า skin สีขาวมา
พี่พี่ลืมเปลี่ยน skin อะ
Round one.
แต่ไม่เป็นไรหรอก skin เองมาดูจนอยู่แล้ว ถึงแม้พี่จะดูจนกว่าก็ตาม พี่บอกเลยรอบนี้พี่แพ้ชัวร์ <laughs> ขวก เฮ้ยต่อยไม่โดนด้วยซ้ำอ่ะทำไมอ่ะ เฮ้ยกูโดนซ้ำไอ้เหี้ยมึงมึงซ้ำกูไอ้เหี้ยไม่มีน้ำใจนักกีฬาไอ้แบบไอ้ไอ้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเฮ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 ้ยไอ้เหี้ยไม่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  ไม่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  ไม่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 ไอ้เหี้ยไม่จริงไอ้สัตว์ไม่จริง ไอ้เหี้ย ไม่เอาหน่ะโกดโกด
อะไร
perfect เออ perfect รอบสอง เฮ้ย
อะไร
Round four. Fight.
โอ้ย
มีแต่นะความแตกต่างของประสบการณ์ เออกูเปลี่ยนตัวก็ได้ไอ้เหี้ยตัวกระโปงกับสัตว์จีนหูควยไอ้เหี้ยใครใครปัญญาอ่อนเนี่ยปัญญาอ่อนเล่นกันทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ยพวกสมองตายแบบ
พี่พี่ต้องใจเย็นๆก่อนพี่
เย็นแล้ว
เย็นก่อนพี่มันอย่างนี้เหรอวะ
เย็นแล้ว
ไม่อันนี้มันไม่ได้เย็นไอ้นี่มันเครียด
ไม่เครียดใครเครียดว่าบอกไม่มีอะไรไอ้เหี้ยไม่มีใครเครียดอะไรทั้งนั้นแหละกูเปลี่ยนตัวแล้วสัตว์จีนปัญญาอ่อน
Jin Kazama.
ฟ้าคำราม
Get ready for the next battle. Battle.
หยิบอะไรมาปะ
ฟ้าคำราม
พูดนึกว่าพูดเฉยๆก็ไม่คิดว่าจะหยิบมา
ฮ่าฮ่า ไม่มีทาง
สองวิน
ตัวมันเท่ใครๆก็เล่น
อืมเพื่อนผมก็พูด
ทำไมวะ
ไม่รู้วันๆเขาอยู่แต่ฟ้ากับคำรามฟ้าคำรามฟ้าคำรามฟ้าคำราม
ฟ้าคำราม ไอ้เหี้ยเล่นจีนครบพันครั้งปลดล็อก skin ทอง
ดำทองด้วย ไม่มี
Round one. Fight.
ดาบเพียวใช้ได้ปะ
ใช้ได้แต่ผมรู้วิธีการกด
ทำอะไรน้อง
โอ้
ฟ้าคำราม ไอ้จินมึงเตี้ยจังวะ เฮ้ยมันมันเตี้ยเว้ยจินมันเตี้ยนะจินมันเตี้ยไอ้เหี้ยจินมันเตี้ยมึงเข้าใจไหมจินมันเตี้ยไอ้เหี้ยกูต่อยไม่โดน
ไอ้
เฮ้ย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  จินมันเตี้ยสัตว์จินแม่งเตี้ยเว้ย ตัวละครเตี้ยแล้วไม่รู้เตี้ยชิบหายไอ้เหี้ยสัตว์
โอ้โอ้
เฮ้ยกูทางขาอยู่ไม่โดนหรอก
ไม่ให้หรอก perfect อะไม่ให้หรอก perfect อะ ไม่ให้หรอกเว้ย
ครั้งหน้า โอ้โหจังหวะเมื่อกี้นี่กัดลิ้นตัวเองขาดไปแล้ว
ทำไมอะ
จีนตายแล้วเนี่ยไม่ได้ไปต่อภาคแปดแล้วไอ้โดนฟ้าคำรามเฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ไปต่อแล้ว อุ้ยทำไมทำไมมันกิ้งอย่างนั้นนะลูก
อืม
ทำไมฟ้าคำรามกูหมุนเป็นเบเบดเลยอะ
อยากลองอีกรอบเป็นละ
ไม่เป็นไรโคตรเกรงใจ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลก
เฮ้ยมีกระตุกเว้ย เอออะไรอะไร
โอ้
โอ้โหอะไร
ไอ้จินมันเตี้ยไอ้มึงเชื่อกูจินมันเตี้ย
เออผมเชื่อ คือมันมันก็เทียบกับฟ้าคำรามไม่ได้เพราะฟ้าคำรามมันสูงแม่งสองร้อยกว่า
จินมันเตี้ยสัตว์ เฮ้ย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 
อุ้ย
จบกันแค่นี้แหละว้ายไอ้เหี้ยมันได้ยังไงวะมันย่อแล้วนะไอ้เหี้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยจินสีทองไอ้สัตว์กูไม่ยอมเราเย็ดแม่มึงมาใหม่กูเลย
เขาไม่ยอม ผมว่าถ้าคนดูแม่งชอบยอมกีสุดแล้วไอ้เหี้ยแล้วใครใส่หูฟังนี่แม่งรู้เลยจะเขียนชื่อคลิปอะไรคลิปเนี้ย
Get ready for the next
จบตานี้กูได้แดกน้ำมะนาวแน่เลย น้ำมะนาวสักแก้วนี่
ผมไม่เคยคิดจะใช้เลย skin นี้แต่ว่าเลิฟมันลองดูผมก็เลยทำ skin นี้ให้เลิฟ
skin สีทอง
ทองดำ ทองดำผมว่ามันเข้าเนี่ยมันตัดได้อย่างได้ได้หลายอย่างสีดำผมว่า ดำขาวดำแดง ดำทองทำได้หลายอย่างมาก
แกน่ะมีเหตุผลที่ต้องสู้หรือเปล่า
ไม่หนาวหรือว่าฟังคำถาม
ก็ได้อยู่
ใครอยู่เหี้ยแล้ว โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตายไอ้เหี้ยกูตาย
K O. Round two. Fight.
เชียจินเตี้ยสัส
อู้
จบกันแค่นี้แหละ
โอ้ อุ้ยผมตายไหมวะ
แหลกไปซะไม่ตายไม่ตาย
อุ้ย
แต่เนี่ยไม่แน่
โอ้โห กูตาย
Round three. Fight.
เฮ้ย
เฮ้ยอืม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 
อ้าวเปิดบูธคนอื่น ขออนุญาตหรือยัง ฮะ
โอ้ย ขอแล้ว
ขอแล้วเหรอ
เฮ้ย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 กูตายกูตายเหี้ยไอ้กูตายกันทำไมวะทำไมกูต้องตายมาท่าเหี้ยนี่ตลอดเลยเหี้ยแม่ง
Round four. Fight.
อืม
แม่งเตะตามเลย
เตะหน้าแข้งเลย เฮ้ย
Round five.
เพียงโอเคเพียง
ผมไม่ยืน โอ้
พี่เกลียดท่านั้นเว้ย
ผมว่าผมกำลังจะตายเพราะฉะนั้นชิงกดก่อนเลย
อืม ไม่ตายเว้ยไม่นานหรอก
K O.
เตะหน้าแข้งเลยแล้วสิไป
โอ้โห คือเราดูไม่ออกเลยเอาฟ้าคำรามมันแบบ มันจะโจมตีส่วนไหนอะ
ไอ้เชี่ยตัว ตัวเบลเลอร์
โอ้โห ดูไม่ออกเลยอะว่ามันจะโจมตีฝ่ายไหน
Final round อุ้ยแหลกแหลกแหลกเคียอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยไอ้เหี้ยจบแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย
เปลี่ยน skin บ้าง
เอาว่ะ
skin นี้แม่งโคตรเจ็บตา
ใช่แต่พี่โคตรเจ็บคอเลยว่ะ
ใจเย็น โอ้ย เริ่มน่ากลัว อืม
ไอพี่ยังโอเค
ไม่พี่ไม่โอเค
พี่โอเคเว้ย
ไม่พี่ไม่โอเค
พี่โอเค
ไม่
พี่โอเค
เออโอเคโอเค
พี่โอเค
เออโอเคโอเค
Jin Kazama.
ไอชิบหาย
เฟอร์คำราม
ฟ้าคำรามเลย
เล่นด่านไหนดี ด่านนี้ด่านเดิม
ไอ้ด่านไอ้ด่านนี่นะ
มันไม่มีกำแพงอ่ะ อีอย่างมันดูเย็นดีด้วย
มันดูฮะ ทำไมมันต้องดูเย็นดีวะ
มันดูเย็นดีในขณะที่พี่กำลังร้อนอ่ะ โคตรเจ็บคอเลยวะวันนี้ โคย
อย่าเล่นฟ้าคำรามอีก
ทำไมเท่ออก
ทำไมทุกคนที่ผมเจอไม่ต้องเล่นแต่ฟ้าคำรามวะ
ถ้าคำรามมันเท่
Fight. K O.
เค โอ
Round two.
ฟ้าคำรามเท่ตาย เท่กว่าจินตั้งเยอะ
กันไม่ได้เลยเว้ย
โอ้
Round three. Fight.
เริ่มเครียด ทำอะไร สายฟ้าอะไรคีโมไม่มี เป็นปิกาจูเหรอมึงอะเฮ้ย ไอ้เชี่ยลูกหลานปิกาจูไอ้สัสใช้สายฟ้าอยู่นั่นแหละไอ้เจ็ดแม่
อุ้ย ลูกหลานปิกาจู
ไอ้ ไอ้เหี้ยผมตั้งแล้วมึงไอ้ไอ้เหี้ยโถตั้งเอ้ย
ลูกหลานปิกาจูคือหอกอะไรวะ
ปิกาจูใช้สายฟ้าไม่ใช่เหรอหรือมันหรือมันพ่นไฟได้ปิกาจูพ่นไฟได้เหรอพี่ว่าไม่นะ พี่ว่าพี่ดู <laughs> พี่ว่าพี่ดูบอลมาปิกาจูพ่นไฟไม่ได้นะมึงเชื่อกูดิ
งั้นพี่ก็วงโนโบกระทืบเล่นไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยสี่ศูนย์เหรอเป็นไม่ได้ โคตรสิ้นหวังอ่ะไอ้เหี้ย
อีกรอบไหม
ต่อ
อะไรวะทำไมมันมันดูเศร้าจังเลย
พี่ว่าพี่เปิดแอร์นะทำไมมือพี่เหงื่อออกวะเหงื่อเต็มจอยเลย ไม่ได้ออกแค่มือด้วยกูว่า
แม่งออกที่หัว ไม่น่าจะจุดไฟติดแล้ว
ไม่นานหรอก ก็แค่ตอนนี้
combo damage ดี top stun จะว่าไปผมยังไม่ได้ใช้ท่าเกียร์เซอร์เลย
หืม
เกียร์เซอร์เป็นท่าที่ผมชอบนะมันแรงเดียวมาผมใช้ดู
คืออะไรวะ ได้แต่พี่ไม่ให้ดองหรอ
ถอยไปเดี๋ยวผมใช้ดู
ได้แต่พี่ไม่ให้ลอง
เฮ้ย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 
เฮ้ยแหลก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 
โอ้ยแรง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  โอ้ยรีบกดไปไหนโอ้ย
เอา เอาลูกมือมือมือไอ้เหี้ย
รีบกด
Round two. Fight.
ไอ้โกดไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ โอ้ย
K O. Round three.
ใจเย็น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  อุ้ย แม่งไปแดกขาเลย
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
K O. Round four. Fight.
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อืม
โอ้
โอ้ยแหลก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 
ย โอ้ย เฮ้ยโอ้กดผิดลืมไปอยู่คนละฝ่าย ลืมไปว่าอยู่คนละฝ่ายผมไม่กดผิด โอ้ย
ที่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  เสียตุ้ง แมวนาโกด
อะไรอะ
เกมกระโปรงจะหาซื้อมาเล่นนะครับ